คำเตือนเต็นท์ เจ เจ Auto Car สอง ขายรถบรรทุกเกรด เอ หากมีลูกค้าท่านใดสนใจสนใจรถบรรทุกเชิญมาชมรถและทดลองขับได้ณที่เต็นท์และเต็นท์เรายังมีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านถึงประตูหน้าบ้านกันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ เจ เจ Auto Car นะครับ จะมารีวิวรถบรรทุกเฉพาะกิจนะครับ เดี๋ยวเชิญทุกท่านรับชมได้เลยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น อีโน่นะครับ FC เก้า J DOMINATOR นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับ เป็นรถโม่ปูนนะครับ หรือรถมิกนะครับ ขนาดจุประมาณ สี่ คิวนะครับ เป็นโม่ของอู่ CiMC นะครับ รถคันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการไว้ใช้นะครับ สามารถมาชมรถได้นะครับ ที่เต็นท์ เจ เจ Auto Car นะครับผม เดี๋ยวเรามาชม ตัวโม่นะครับ รายละเอียดตัวโม่นะครับ เรามาชมสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ สภาพเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้านะครับ ด้านขวานะครับ สภาพเครื่องยนต์ทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้เป็นเลขคัสซีรถนะครับ หรือเลขตัวรถนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ห้องโดยสารของรถคันนี้นะครับ ระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ เกียร์หกสปีดนะครับ พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับ วิ่งใช้งานมานะครับ หกหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเก้า กิโลเมตรนะครับ จดทะเบียนนะครับ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกเฉพาะกิจนะครับ Hino เอฟ ซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับโมปูนนะครับคันนี้นะครับ สี่ คิว นะครับทางเต็นท์ เจ เจ Auto Car นะครับเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาทนะครับสนใจสามารถโทรมาติดต่อและสอบถามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า นะครับ เก้า หนึ่ง เก้า สอง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ หรือจะเยี่ยมชมใน ช่องทางในการติดตามรถเรานะครับมีช่องทางเพจ Facebook นะครับชื่อ เจ เจ Auto Car สอง นะครับ ช่องทาง YouTube นะครับ เจ เจ Auto Car สอง รถบรรทุกเกรด A นะครับหรือจะเป็นช่องทาง เว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เจ ออโต้คาร์ สอง กระทุ่มแบน ดอท คอม นะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ